ครับ
สวัสดีครับก็ คาบสุดท้ายแล้วเนาะคาบกิจกรรมเสริมหรือว่าคาบการบ้าน
ครับ
น่าจะไม่มีการบ้านนะครับเพราะว่าเราต้องทำแบบประเมิน
ครับ มี
รอบ
ค่ะ
2ใช่ไหมครับแบบประเมินรอบ2เนาะ
เฮ้ย ภาษาไทย
นะครับแบบประเมินรอบ2ซึ่ง
201 ถึง202ครับ ภาษาไทยในแบบฝึกหัดหน้า201ถึง202ครับ
การบ้านเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วผมก็เสร็จแล้วครับ
โอเคไม่ต้องจดก็ได้มั้งเนาะเราน่าจะทำเสร็จในคาบไปแหละส่วนมากครูน่าจะไม่ให้การบ้านเพราะเราต้องทำแบบประเมินนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะ
คุณครูครับ เสร็จแล้วได้เลยไหมครับ
ครับบางคนอาจจะมารับแล้วเนาะใบประเมินนะครับที่ต้องทำส่งรอบ2
เสร็จแล้วออกได้เลยไหมครับ
โอเคครับก็ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีถ้าใครเสร็จแล้ว
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
และก็อีกเรื่องนึง เรื่องไซส์เสื้อลูกเสือนะครับถ้าใครยังไม่แจ้งครูประจำชั้นก็แจ้งนะครับถ้าใครแจ้งแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวก็จะส่งเรื่องให้
ครูครับครูเทพครับ
ธุรการ ครับ
แม่ผมยังไม่ ครูเทพครับป้าผมส่งไปให้ครูแล้วครับ
อะไรนะครับ
ป้าผมส่งไปให้ครูเทพแล้ว
ใช่ครับครูเขียนข้อมูลนะครับใครที่ส่งมาเนาะ
มุ้ย
เดี๋ยวเรื่อง นัดหมายก็คือเดี๋ยวแจ้งทีนึงนะครับว่าต้องไป
แต่ไปเอาใบงานก่อนได้ใช่ไหมครับครู
รับวันไหนอะไรยังไงเนาะ โอเคไหมครับก็ตามนี้ก่อนเพราะว่าวันที่ 21
ครูเทพครับ ไปเอาใบงานก่อนได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับใบงานก่อนได้ถ้าเราสะดวกก็แจ้งตรงประชาสัมพันธ์ว่าผมขอรับใบงานก่อนนะครับก็ไปได้ แล้วก็เรื่อง21กันยาเนาะที่เราจะต้องมีกิจกรรม อะไรครับวันสันติภาพเนาะ
เฮ้ย
ที่ต้องใส่เสื้อน็อตนี่แหละก็เลยให้สำรวจเกี่ยวกับไซส์เราอาจบางคนอาจจะแบบโอ้โหไซส์มันขยายขึ้น ก็คือเราตัวใหญ่ขึ้นนะครับ บางคนอาจจะบอกไซส์ ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวเราก็ลงไว้คร่าวๆเดี๋ยวพอเสื้อมาแล้วก็ไปลองอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าขนาดมันจะได้ไหม
ครูเทพครับแต่ผมยังไม่ได้ซื้อลูกเสือครับ
อันนี้คือเราส่งที่ครูชัดยังครับโดมที่ว่าเป็นไซส์เสื้อครับ แล้วก็วัดขนาด หมวกลูกเสือเรานะครับที่เอาวัดนะครับ
ผมวัดแล้วครับ
โดม อ๋อนั่นแหละเราส่งเรื่องไปแล้วมันยังไม่ได้เราก็ต้องรอนะครับเดี๋ยวจะแจ้งทีนึงเนาะ เรื่องใบงานก็ทำให้เสร็จ นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามครูผู้สอนเลย นะครับถ้าเกิดเราเรียนวิชาของครูผู้สอนคนนั้นแบบข้อสอบไม่ชัดเจน
ครูเทพครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับไม่ชัดเจนแล้วเราก็ดำเนินการถามได้เลย
ครูเทพค่ะสวัสดีค่ะ
เนาะ ครับสวัสดีครับ
เทพค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ
ครูเทพจะออกยังคะ
ได้
มีใครสงสัยรายละเอียดตรงไหนไหมครับ สอบถามได้เนาะ
ครูเทพครับ
ครับสวัสดีครับ
ครูเทพครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีใครสงสัยรายละเอียดตรงไหนไหมครับ
อยู่ ไม่ค่ะ หนูจะอยู่
หนูจะอยู่ก็อยู่ได้นะครับ
เข้าห้องค่ะ
ครูคะครูจะออกกี่โมงเหรอคะ
ก็รอเราทำการบ้านไปนู่นแหละ สักบ่ายสองครึ่ง บ่ายสองนิดๆนะครับ
ออกบ่ายสาม
การบ้านคงเรียบร้อยหมด
ออกแล้วก็ ไป เที่ยว
ปกป้องไปรับใบงานยังครับ ยังเนาะ
เอาไปวันที่8ครับครู
โอเค ในเรื่องของการรับเงินนะครับ 2,000 เนาะ เป็นเงินสดเนี่ย เราต้อง ติดต่อธุรการแล้วกัน เดี๋ยวครูจะให้เบอร์ไป เพราะจะได้รันคิวถูก เพราะว่ามีห้อง 4/1 แหละ เพราะว่าส่งมาวันจันทร์ก็มัน 10 กว่าคน เกือบ 15 คนนะครับ ครึ่งห้องแล้วครูแจ้งเรื่องไป ที่ฝ่ายการเงินธุรการนั่นแหละ เขาเลยรันคิวมาอาจจะไม่ได้ ในวันจันทร์หมดเนาะ ก็เลยแจ้งผู้ปกครองไปแล้วนะครับว่าให้ติดต่อธุรการโดยตรง เขาจะได้รันคิวว่ามันเต็มมันว่างไหมนะครับ เพราะว่าถ้าไปวันจันทร์หมดเนี่ย มันตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 มันก็จะอาจจะรองรับนะครับ สถานที่ไม่เพียงพอเนาะ มันจะล้นแล้วมันจะเสียเวลาก็เลยให้ไป ตามกำหนดตามคิวเนาะ นะครับ แล้วก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อย ถ้าสงสัยตรงไหนก็ โทรถามธุรการได้นะครับ
ครูคะหนูออกก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายเพื่อนๆ
โอเคนะครับ เอ้าปาล์ม เรียนออนไลน์ไหมปาล์ม สวัสดีครับ โอ้โห ผอมลงไหมเนี่ย
เรียนเสร็จแล้วครับ
โอ้เรียนเสร็จแล้วเนาะ ไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนกันใช่ไหม เรียนออนไลน์เหมือนน้อง
ครับ
โอ้โห ยุคออนไลน์นะครับ โอเค คนไหนเสร็จก็พักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมครับ
ครูคะถ้าหนูมีงานที่ครูสั่งหนูสามารถส่งได้ที่ไลน์ครูเลยใช่ไหมคะ
อ๋อได้ครับ ยิงมาที่ไลน์เลยถ้ามีไลน์เดี๋ยวจะได้ติ๊กว่าส่ง ยิงมาได้เลย
ฝนตกแล้วก็แดดออกอะครู
อ๋อรายงานสภาพอากาศให้เพื่อนฟังนะครับ ที่ไหนนะลูก สัมภาษณ์สด
ลำปางค่ะ
ลำปางนะครับ สัมภาษณ์สดจากลำปาง ตอนนี้มีฝนตกแดดออก เห็นไหมครับ เราก็ได้รู้ว่าสภาพอากาศแต่ละจังหวัดเป็นยังไง เพื่อนรายงานมานะครับ อยู่ลำปาง
กรุงเทพร้อนมากเลยครับครู
กรุงเทพร้อนมาก
ครูแต่ดูสิฝนตกแล้วก็แดดออกแดดก็ไม่หายด้วย
ครับ แดดไม่หายเลยพระกพรบอก ถ้าสงสัยตรงไหนก็ สอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนาะบางทีมันมีหลายเรื่องทั้ง เสื้อน็อตบ้าง ข้อสอบบ้าง ใบประเมินบ้างนะครับ เนาะ แล้วก็สมุดคำศัพท์ เล่มที่2เราต้องไปส่งที่โรงเรียนถูกต้องไหมครับ และต้องรับเล่ม1กลับ เฉพาะคนที่ส่ง
แดดเริ่มหายแล้วค่ะ
เล่มแรกไปนะครับ ต้องรับกลับมาด้วยเนาะ แล้วก็คัดต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนหมดเล่ม งงไหมครับ เรื่องคำศัพท์
อีกประมาณ 20 คำค่ะครู
เป็นเพชรอยู่ค่ะ
เรื่องคำศัพท์คงไม่งงเนาะ คือเล่มแรกอะที่เราส่งไปใช่ไหมครับ เราส่งแค่สมุดนะ แต่สมุดคำศัพท์ที่ซีล็อกเนี่ยเราต้องเก็บไว้ นะครับ เนี่ยพอเราจะไปรับใบงานรอบนี้เนี่ย เราต้องเอาเล่ม2มาให้ครูแล้วครูก็จะคืนเล่ม1ไปให้เราคัด เห็นไหมครับ ก็จะสลับเหมือนมันวิ่งสวนทางกันเนาะ บางคนก็ถามว่าคำศัพท์ส่งไปแล้วจะคัดยังไง ก็เลยบอกว่าอ๋อขึ้นเล่มใหม่เลย ก็คัดไปเรื่อยๆ ได้กี่คำก็ส่งนะครับ พักพรเธอทำอะไรเธอโชว์หุ่นเนี่ยเหรอขึ้นอะไรนะเก้าอี้ให้เพื่อน จะเต้นให้เพื่อนดูเหรอ ตบมือให้พักพรหน่อย พักพรจะ ทำการแสดงให้เราดูนะครับ ในคาบการบ้านจะได้ไม่ซีเรียสเพื่อนตบมือให้แล้วนะครับพักพร ต้องมีเสียงเพลงด้วยเปล่า พักพร <laughs> จะขึ้นต้นมะพร้าวหรือเปล่าเนี่ย หนูยืนทำอะไรลูก
โชว์ขาให้เพื่อนดูค่ะ
โชว์ขา โชว์ขาให้เพื่อนดู โอ้โห
บอกว่าน้ำหนักลดแล้วครู
<laughs> น้ำหนักลดแล้วเพื่อนบอก โอเคนะครับ ก็เคลียร์ข้อสอบ นั่นแหละ ใบประเมินครั้ง2ให้เสร็จนะครับ แล้วก็นำส่ง มีใครสงสัยตรงไหนอีกไหม มีไหมครับ ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ อินดี้สงสัยตรงไหนไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เนาะ น่าจะเรียบร้อยหมด
ถ้าทำการบ้านอะไรเสร็จแล้วพันกิจซะ
ได้ครับ ทำเลย พักพรทำไมเธอเดินรอบบ้านเลย
ผมเพิ่งถึงที่49เอง
อะไรนะคะ
หนูจะทำอะไรให้เพื่อนดู เดี๋ยวก็ยืนโชว์หุ่นบ้าง เดี๋ยวก็หมุนกล้องรอบบ้านบ้าง จะทำอะไรให้เพื่อนดู ขั้นเวลาใช่ไหม
ไม่ทำอะไร
ฮะ อ้าว ปิดกล้องหนีแล้วบอกกล้อง
หนูจะเก็บของค่ะ
<laughs> อ๋อ ไปเก็บของ
หนูไปแล้วนะคะครูเทพสวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ พักกพรมีอะไรจะโชว์เพื่อนไหม มีอะไรให้เพื่อน หนูนั่งอยู่ไหนเนี่ย
ข้างบ้านค่ะ
แล้วหนูจะมากทมวันไหนครับ
รอโรงเรียนเปิดค่ะ
โหรอโรงเรียนเปิด ถ้าโรงเรียนไม่เปิดก็ไม่กลับมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะจบป .4 ที่ลำปางใช่ไหมแต่เรียนที่โรงเรียน ใช่ไหม
แต่ก็เรียนอยู่ที่เดิมค่ะ จนกว่าจะจบป
จนกว่าจะจบป
.6
.6
เพราะว่าน้องหนูก็จะขึ้นป.1 แล้วค่ะ
อ๋อ ยาหยียิ้มคนเดียวเลย แต่หยีครบหมดแล้วเนาะงานไม่น่าค้างมีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมครับ
อุเทพครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เพราะว่าหนูไม่ได้เข้าโรงเรียนกับน้องถ้าน้องย้ายโรงเรียน
อืม ดีเทลมาแล้วดีเทลมีอะไรสอบถามไหมครับมีข้อสงสัยตรงไหนไหม เกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆมีไหม
ไม่ละ
มีไหมครับสอบถามได้นะ ใบประเมิน เกี่ยวกับเรื่องอะไรสอบถามได้
เออ
ครับ
ไปเอาใบประเมินวันไหนล่ะครับ
ใบประเมินถ้าเราสะดวกนะครับก็ทยอยไปได้นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นี้เนาะ
อืม
แต่ให้รับจริงๆวันเสาร์อาทิตย์แหละครับ11
ครับ
12เนาะไปรับ หรือคนไหนที่ครูส่งทางไฟล์ให้แล้วเราก็ปริ้นนะครับแล้วก็ทำได้เลยเนาะบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาเนาะ มีอะไรจะสอบถามอีกไหม มีใครจะสอบถามอะไรอีกไหมครับ ศิวกรไปเหรอลูกศิวกรไปแล้วใช่ไหม ปกป้องกินน้ำอัดลมเหรอ หรือโอเลี้ยง
อ๋อน้ำ
ฮะ
กินแป๊บซี่ครับแป๊บซี่
โอ้โห สงสัยมาเจอกันเปิดเทอมเรียบร้อยเลยเป็นลูกขนุนเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวเปิดเทอมนะครับจะพาออกกำลังกายเนาะ เราต้องตั้งค่าก่อนที่เริ่มฝึกวิชาพละเนี่ยจะให้ชั่งน้ำหนักทุกคน แล้วก็จะจดไว้ เลขที่1 50 กิโลกรัมเลขที่2 80แล้วเราจะฝึกกันไปสัก1สัปดาห์แล้วก็มาชั่งอีกทีหนึ่งว่าน้ำหนัก ลดกี่กิโลลดกี่ขีดหรือว่ามันเพิ่มขึ้นหรือมันยังคงที่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการทดสอบกันแล้ว เนื่องจากเราอยู่ที่บ้านหลายเดือนแล้ว เดี๋ยวทีนี้จะ ตั้งค่าไว้สมมุติว่ามีน้ำหนัก 60-70 กิโลเนี่ยเรียนไป1เดือนเนี่ยต้องลดให้ได้2กิโลก็จะได้เกรด 3.5 ถ้าลด4กิโลก็อาจจะได้เกรด4เนาะต้องเอา สรีระร่างกายมาแลกกับ ผลการเรียนเนาะจะได้ออกกำลังกายกัน มีใครใส่
ปอไม่ได้มา
ชุดลูกเสือไม่ได้ไหมครับชุดลูกเสือตั้งแต่เราอยู่ปอะไรนะป
ครูหนูซื้อตั้งแต่หนูอยู่ป.3หรือว่า
3
ปหนึ่งปหนึ่งเลยครับ
ป .2ก็ไม่รู้ค่ะครู
ปกป้องใส่ได้ไหมครับตอนนี้
อ๋อใส่ไม่ได้แล้วครับ
<laughs> ใส่ไม่ได้แล้วครับ
หนูก็ใส่ไม่ได้
แบมใส่ได้ไหม แบมน่า
ใส่ไม่ได้แล้วค่ะ
ใส่ไม่ได้แล้วเนาะเพราะมันแบบโอ้โหตอนนั้นเราอยู่ป.3ใช่ไหม
ปอทำไมเป็นนั้นน่ะ
มันขึ้นไปเป็นหลายกิโลมัน ไม่สามารถที่จะยัดลงได้แล้วใช่ไหมถ้ายัดลงไปกระดุมระเบิดแน่นอน <laughs> ใช่ไหม
จาก 25ไป35ครู
จาก25เป็น35ขึ้น10กิโลเลยเหรอ
โอ้
36ด้วยซ้ำ
<laughs>
สุดยอด
เข้าใจนะครับคือมันก็ สัปดาห์ที่17แล้วมันก็หลายเดือนแล้วเนาะ ที่เราไม่ได้แบบไม่ได้วิ่งไม่ได้เคลื่อนไหวเรานั่งอยู่ในจอตลอดอะ แล้วก็กินแล้วก็นอนน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้น ยิ่งเรากินตามใจปากเนาะอยากอะไรก็ จัดการให้หมดแล้วก็นอน หลับสบายไม่ต้องตื่นแต่เช้ารีบมาโรงเรียนมันก็เลย บวกกับการที่แบบหิวอะไรก็กินให้หมดเนาะถ้าเรียนมันก็จะกินเป็นเวลาพักกลางวันก็กินปุ๊บพอเรียนต่อมันก็กินไม่ได้ แต่เรียนออนไลน์ปุ๊บ ปิดกล้องเนี่ยไม่รู้ว่าทำอะไรอาจจะโอ้โหกำลังกินขนมอย่างเมามันก็เป็นไปได้ ใช่ไหมล่ะครับมันก็อันนี้ก็เกี่ยวกับ การเรียนออนไลน์เนาะ ไม่มีใครสงสัยอะไรตรงไหนแล้วเนาะ